คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success. The Timeliner รายการที่จะพาย้อนเวลาท่องไปตามเส้นไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ได้ความรู้และความสนุกไปตลอดการเดินทางกับ The Timeliner
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Timeliner episode ที่ สิบเก้า วันนี้เนี่ยเรามาต่อกันใน part ที่ สอง ของตอน World at War สงครามเปลี่ยนโลกตอนที่ สอง นะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงในส่วนของสถานการณ์ของสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง แล้วก็นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์บางอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันต่อในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ สอง รับรองว่าสนุกได้รับสาระความรู้กันแน่นอนครับ เหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นใน ยี่สิบ ปี หลังจากเหตุการณ์สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปนะครับ ด้วยการพ่ายแพ้ของฝ่าย Central Power หรืออำนาจกลางก็คือเยอรมันนะครับ ออสเตรีย ฮังการี และจักรวรรดิออตโตมันนะครับ พ่ายแพ้ให้กับฝ่าย Triple Entente ก็คือมีสหราชอาณาจักรนะครับ รัสเซียและฝรั่งเศส แล้วก็สหรัฐอเมริกาที่เข้ามาปิดเกมในช่วงสุดท้ายด้วยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในวันที่ หนึ่ง กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า จากเหตุการณ์ที่กองทัพนาซีเยอรมันนะครับนำโดยแอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยบุกเข้าโจมตีโปแลนด์ประเทศที่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของเยอรมนีนะครับเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองที่สร้างความเสียหายมากที่สุดอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ root cause หรือต้นเหตุของสงครามโลกครั้งที่สองจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากหลายปัจจัยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันประมาณห้าสาเหตุที่ผมรวบรวมมาสาเหตุที่หนึ่งก็คือการที่เยอรมนีเนี่ยยอมเอ่อแล้วพวกนะครับพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและต้องเซ็นสนธิสัญญายอมรับนะครับที่เรียกว่าสนธิสัญญาแวร์ซายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยรัฐบาลสาธารณรัฐในตอนนั้นนะครับสร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจการสูญเสียดินแดนที่เกิดขึ้นที่เยอรมันยึดไปนะครับและข้อจำกัดทางการทหารอื่นๆส่งผลให้เกิดความไม่พอใจในประชาชนในวงกว้างนะครับเกิดความวุ่นวายในทางการเมืองของเยอรมันเนี่ยนำไปสู่เหตุการณ์สาเหตุที่สองก็คือการขึ้นสู่อำนาจของรัฐบาลเผด็จการฟาสซิสต์ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ช่วง สิบ ปีนี้นะครับไทม์ไลน์เนี้ยเป็นช่วงที่แนวคิดชาตินิยมสุดโต่งหรือ extreme nationalism และลัทธิทหารนิยมหรือ militarism เนี่ยในประเทศอย่างเยอรมันนำโดยพรรคนาซีนะครับและเผด็จการทหารในอิตาลีนำโดยเบนิโต มุสโสลินีเนี่ยได้เข้าสู่อำนาจแล้วก็เป็นผู้นำที่เชิดชูแนวคิดสุดโต่งที่เราเรียกว่า fascism นั่นเอง เหตุที่สามนะครับก็คือนโยบายที่ผ่อนปรนต่อเยอรมันและฮิตเลอร์ แนวคิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ชาติมหาอำนาจที่ชนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง วางใจนะครับบวกกับความกลัวที่อาจจะเกิดสงครามในอนาคตได้เนี่ยแล้วก็ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดเศรษฐกิจตกต่ำขึ้นที่เรียกว่า The Great Depression พอมันเกิดเศรษฐกิจตกต่ำปุ๊บเนี่ย ก็ไม่มีชาติไหนที่อยากทำสงครามใช่ไหมฮะทำให้มีชาติอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยก็คือจะต้องยอมอ่อนข้อให้กับฮิตเลอร์ นะครับก็จะมีบางเหตุการณ์ที่เหมือนฮิตเลอร์เนี่ยเข้าไปบุกประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศเชโกสโลวาเกียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ขณะนั้นเนี่ยรัฐบาลของสหราชอาณาจักรก็คือนายกรัฐมนตรีเนวิลแชมเบอร์เลนนะครับและนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสเนี่ยทำการตกลงกันกับทางฮิตเลอร์ก็คือยอมให้ฮิตเลอร์เนี่ยบุกพื้นที่ ในตอนเหนือของเชโกสโลวาเกียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แต่ในที่สุดและฮิตเลอร์ก็ไม่ได้ทำตามข้อตกลงนะครับก็คือทำการบุกบริเวณอื่นต่อแล้วก็ยึดทั้งหมด ของเชโกสโลวาเกียในปีต่อมา นำไปสู่เหตุสาเหตุที่สี่ สาเหตุที่สี่ก็คือการขยายอำนาจแบบไม่มีที่สิ้นสุดของฮิตเลอร์ด้วยอำนาจทางการทหาร ก็ต้องบอกว่านโยบายเขาเรียกว่านโยบายผ่อนปรนแล้วก็เอาใจคนอย่างฮิตเลอร์เนี่ยของอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยเพื่อที่จะหวังว่าหาก เราให้ในสิ่งที่ฮิตเลอร์ต้องการฮิตเลอร์จะพอใจแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรอีก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความต้องการของเขาเนี่ย มีมากขึ้นมากเรื่อยๆจนกลายมาเป็นสาเหตุที่ห้า สาเหตุที่ห้าก็คือเยอรมันหรือฮิตเลอร์ในตอนนั้นนะครับ เซ็นสัญญากับโซเวียตยูเนียนหรือสหภาพโซเวียตซึ่งตอนนั้นเปลี่ยนผู้นำเป็นโจเซฟสตาลินแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เป็นสัญญาที่จะร่วมกันนะครับบุกพื้นที่ยุโรปตะวันออก จำได้ไหมว่าในตอนที่แล้วเนี่ยผมเล่าว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันจบลง บริเวณนั้นเนี่ยที่โดนบุกเนี่ยตอนนั้นเคยเป็นของจักรวรรดิรัสเซียใช่ไหมฮะที่โดนเยอรมันยึดมาได้ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วต่อมาหลังสงครามก็ ประเทศสัมพันธมิตรก็ขีดเส้นใหม่เลยนะครับแบ่งออกเป็นหลายประเทศแตกเป็นหลายประเทศเลย นะครับพื้นที่บริเวณนั้นก็คือไม่ได้เป็นของโซเวียตยูเนียนแล้วก็ไม่ได้เป็นของเยอรมันด้วย เป็นประเทศใหม่ ฮิตเลอร์ทำสัญญากับสตาลินที่จะบุกยึดบริเวณนั้นแล้วก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนนะครับโดยเฉพาะคือพื้นที่โปแลนด์ที่จะแบ่งออกเป็นสองส่วนให้เท่ากันผลก็คือทำให้สหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับได้ดินแดนกลับคืนมาบางส่วนเช่นที่ปัจจุบันเป็นฟินแลนด์นะครับ ลัตเวียลิทัวเนียแล้วก็โปแลนด์ตะวันออกที่แบ่งกับฮิตเลอร์ในตอนนั้นนะครับ ส่วนเยอรมันก็ได้โปแลนด์ตะวันตกนำไปสู่เหตุการณ์ การประกาศสงครามโลกครั้งที่สองโดยฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรนะครับประกาศกับนาซีเยอรมันในวันที่หนึ่งกันยา ปี หนึ่งเก้า สามสิบเก้า สงครามโลกจึงแบ่งออกเป็นสองฝั่งแล้วนะครับ ตอนนี้คือฝั่งที่หนึ่งคือฝั่ง Ally หรือฝั่งสัมพันธมิตร นำโดยสหราชอาณาจักรนะครับ ตอนนั้นเปลี่ยนผู้นำจากเนวิลแชมเบอร์เลนมาเป็นวินสตันเชอร์ชิลวีรบุรุษในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ สหภาพโซเวียตอ่ะก็เข้าร่วมสงครามหลังจากฮิตเลอร์เนี่ยตัดสินใจบุกสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีแฟรงคลินดีรูสเวลต์หรือ เอฟ ดี อาร์ นะครับ นำกองกำลังเนี่ยเข้าร่วมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยโจมตีฐานทัพเพิร์ลฮาร์เบอร์ของอเมริกานะครับ แล้วก็ตามมาด้วยชาติฝรั่งเศส แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ มีจีนด้วยนะ แล้วก็หลายประเทศในยุโรปและแอฟริกานะครับ เข้าร่วมกับฝั่งสัมพันธมิตร ทีมที่สองครับ ทีมที่สองคือฝั่ง Axis Power หรือฝ่ายอักษะนะครับ นำโดยเยอรมัน โดย อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ และพรรคนาซีนะครับ ตามมาด้วยอิตาลี นำโดยเผด็จการฟาสซิสต์ มุสโสลินีนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือญี่ปุ่น ก็คือนำโดยจักรพรรดิตอนนั้นก็คือเป็นจักรพรรดิฮิโรฮิโตะของจักรวรรดิญี่ปุ่น ส่วนที่สามครับ มีทีมที่สามด้วยนะ ทีมที่สามเนี่ยมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้อง mention ก็คือกลุ่มแรกนะครับ คือกลุ่มเสรีจีน นำโดยเจียงไคเชก ก็คือตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นบุกจีน เป็นเกิดเป็นสงคราม Sino-Japanese War ครั้งที่สอง จีนกับญี่ปุ่นรบกัน แล้วก็เจียงไคเชกก็นำกองทัพจีนป้องกันญี่ปุ่น แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในที่ยุโรป เป็นกลุ่ม Free French ก็คือหลังจากที่ฮิตเลอร์เนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ฮิตเลอร์บุกฝรั่งเศสได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ยึดเอ่อเมืองหลวงปารีสของฝรั่งเศสได้เนี่ย ฮิตเลอร์ก็ตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดนะครับ ที่มีชื่อว่า Vichy France ในตอนนั้น ในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีผู้นำที่เป็นกลุ่ม Free French ที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับนาซีเยอรมัน ก็คือนำโดยชาลส์เดอโกลเป็นผู้นำในกลุ่ม Free French ตอนนั้นที่ต่อต้านกับกองทัพนาซีเยอรมันในฝรั่งเศส จนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเลย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยถือว่ามีความต่างกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในแง่ของอย่างแรกคือแสนยานุภาพและเทคโนโลยีทางการทหารอย่างมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมได้เล่าไปแล้ว มันจะเป็นสงครามที่เรียกว่า trench warfare คือการดันพลังกันทำให้เกิดเขาเรียกว่าการพัฒนาปืนกลต่างๆ ปืนใหญ่ระเบิดเพื่อที่จะเอาชนะกัน แล้วก็เป็นสงครามที่ลักษณะของการขุดหลุมอ่าขุดหลุมเป็นเป็น trench เป็นหลุมนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงกลางที่จะไม่มีคนสามารถข้ามมาได้เนี่ย ก็คือเป็นการ มองหน้ากันอะนะครับแล้วก็เอาปืนจ่อกันถ้าโผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยิงเลยเพราะฉะนั้นรถถังเนี่ยก็จะไม่ได้มีประสิทธิภาพที่จะ เป็นเป็นตัวหลักในตอนนั้นนะครับในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อเทียบกับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่เยอรมันเนี่ยเป็นฝ่ายโจมตีก่อนความน่ากลัวของการโจมตีของฝ่ายเยอรมันก็คือเขาใช้ยุทธวิธีหนึ่งนะครับที่เรียกว่า lightning strike ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะเรียกว่า lightning strike หรือถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็ Blitzkrieg ที่เน้นการโจมตีแบบสายฟ้าฟาดแบบรวดเร็วโดยที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ทันที่จะตั้งตัวนะครับโดยการใช้รถถังที่มันถูกพัฒนาให้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้น สามารถที่จะ ฝ่าภูมิประเทศที่คู่ต่อสู้คิดว่าจะไม่สามารถผ่านได้ เพื่ออะไรเพื่อที่จะวนบนอ้อมแล้วก็ล้อมปิดกองกำลังฝ่ายตรงข้ามให้ได้เร็วที่สุดซึ่งเยอรมันเนี่ยใช้ Blitzkrieg เนี่ยในการโจมตีโปแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และก็สำเร็จอีกครั้งหนึ่งในการตีกองทัพฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จริงๆแล้วเขาใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ด้วยตอนจะบุกรัสเซียจะใช้ Blitzkrieg แต่ภายหลังเนี่ยไม่สำเร็จนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นกองกำลังเสริมของ Blitzkrieg ก็คือ กองกำลัง Air Support หรือภาคพื้นอากาศในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่ากองกำลังทางด้าน อากาศเนี่ยค่อนข้างเยอะและมีการพัฒนาขึ้นไปไกลมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการทำเครื่องบินรบต่างๆเนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้น นะโดยที่ทางด้านของเยอรมันเนี่ยเขาก็จะมีกองกำลังที่เรียกว่า Luftwaffe นะครับ Luftwaffe จะเป็นกองกำลังที่คอย support อยู่ด้านบนเป็นเป็นเครื่องบินรบที่คอยทิ้งระเบิดนะครับ คอยสนับสนุน Blitzkrieg อยู่ ในช่วงทศวรรษที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะเพราะฉะนั้นการพัฒนาทางแสนยานุภาพทางอากาศทางทหารเนี่ยต่างๆมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นในกองกำลัง Luftwaffe อย่างเช่นการติดตั้งเรดาร์อ่าก็จะมีเป็นสงครามที่ใช้เรดาร์ค่อนข้างเยอะนะครับใช้การส่งสัญญาณระยะไกลเยอะแล้วก็การติดอาวุธต่างๆให้มันมีความน่ากลัวมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงสามารถที่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่มากขึ้นจากตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยในตอนนั้นเนี่ยนะครับเทคโนโลยีของการนำเรดาร์มาใช้ในการสื่อสารเนี่ยมันก็ถูกพัฒนาขึ้นก็คือให้อุปกรณ์ device เนี่ยมันมีขนาดเล็กมากขึ้นอ่าสามารถพกพานะครับอุปกรณ์พวกนี้ไปกับตัวได้แล้วก็ใช้งานกันมากขึ้นในวงกว้างนะครับทั้งทางบกทางทะเลแล้วก็อากาศด้วย การพัฒนาทางด้านการสื่อสารเนี่ยยังรวมไปถึงการสร้างเครื่องถอดรหัสตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Enigma Machine ที่ใช้ใน กองทัพเยอรมันนะครับเพื่อที่จะส่งข้อความสัญญาณต่างๆเนี่ยในการเคลื่อนพลเข้าตีในจุดต่างๆอย่างไรก็ตามนะครับเครื่อง Enigma ก็เขาเรียกว่าถูก reverse engineer ก็คือสามารถแก้รหัสได้โดยฝ่ายสัมพันธมิตรในตอนท้ายของสงครามแล้วครับหรือเป็นทีมที่นำโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ชื่อว่าอลันทูริงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดตอนนี้ใน episode ถัดไปด้วย หรือจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีทางสงครามที่เป็นเรื่องของการทำลายล้างอย่างเช่น ในตอนท้ายเราก็จะมีระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหมครับที่มาจากโปรเจกต์ที่ชื่อว่า The Manhattan Project โดยสหรัฐอเมริกาพัฒนาตัวระเบิดนิวเคลียร์ตัวนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ก็คือใช้หลักการที่เรียกว่า Nuclear Fission และก็ Chain Reaction นะครับก็คือการปฏิกิริยาลูกโซ่อ่าและก็การปล่อยพลังงานของตัวระเบิด นักฟิสิกส์ที่อยู่ที่โครงการแมนฮัตตันเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นโรเบิร์ต เจ ออปเพนไฮเมอร์ที่เราก็จะได้เข้าไป คุยกันกับเขาเรื่องนี้ด้วยนะครับหรือจะเป็นเอนริโก เฟอร์มีก็จะอยู่ในทีม Manhattan Project ที่คอยดูพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ด้วยนะครับโดยระเบิดที่ถูกทดสอบสำเร็จเป็นลูกแรกนะครับชื่อว่าระเบิด Trinity ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่นิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกา ตามมาด้วยการ bomb จริงเลยนะครับของระเบิด Little Boy ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดสินใจระเบิดเมืองฮิโรชิมา ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ หก สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ตามมาด้วย Fat Man นะครับที่เมืองนากาซากิในวันที่ เก้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็จะถือว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งด้วยนะของการที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประกาศยอมแพ้สงครามแล้วก็เป็นจุดจบของสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วยนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจบลงด้วยเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ประกอบกันเช่นนะฮะในทวีปยุโรปเนี่ยสงครามจบลงด้วยการพ่ายแพ้ของกองกำลังนาซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ จากการที่ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับนำโดยสหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตเนี่ย ยกพลขึ้นบก นะครับบนชายฝั่งนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หรือที่เราเรียกกันเล่นๆว่า ดีเดย์ นะครับ แล้วก็ทำการเคลื่อนพลเนี่ยบุกไล่กองทัพนาซีเยอรมันให้ถอย กลับไปตั้งมั่นอยู่ที่ประเทศเยอรมันได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า รวมไปถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับกองกำลังโซเวียตก็ได้บุกเข้าโจมตีเมืองเบอร์ลิน แล้วก็ตามมาด้วยการปลิดชีพตัวเองนะครับของฮิตเลอร์ในวันที่ สามสิบ เมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และเยอรมันก็ประกาศยอมแพ้สงครามในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ตามมา แล้วก็มีผลนะครับในวันที่ แปด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เรียกว่าเป็นวันเขาเรียกว่าวันที่ แปด พฤษภาคมเป็นวัน Victory Day เป็น V-Day ของทางฝั่ง ยุโรป แต่มาดูกันในทางด้านเอเชียกันบ้าง หลังจากที่สงครามใน ยุโรปเนี่ยได้จบลง สงครามในเอเชียยังไม่จบนะครับ ในส่วนของญี่ปุ่นจักรวรรดิญี่ปุ่นยังทำสงครามต่อไปนะครับ และสงครามทางฝั่งแปซิฟิกก็ยังไม่จบ กองกำลังญี่ปุ่นเนี่ยเข้าทำการยึดนะครับ แล้วก็ตั้งฐานทัพในหมู่เกาะต่างๆในบริเวณแถบแปซิฟิก ทำให้ทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะต้องทำการบุกเข้าโจมตีโดยใช้ยุทธวิธีในการบุกเข้าไปยึดทีละเกาะ จ้ำไปเรื่อยๆทีละเกาะไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยก็มาจ่อที่หน้าประตูของญี่ปุ่นได้สำเร็จนะครับ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความที่แบบเป็นเลือดของนักนักรบทำให้ยิ่งสถานการณ์มันยิ่งแบบ critical มากเนี่ยญี่ปุ่นรบ สู้แบบสุดชีวิตนะครับ เลยทำให้สหรัฐเนี่ยจะต้องใช้ไม้ตายก็คือจะต้องทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงไปที่ฮิโรชิมาและนากาซากิ ทำให้สุดท้ายญี่ปุ่นจะต้องยอมแพ้สงครามนะครับ จักรพรรดิฮิโรฮิโตะก็ประกาศยอมแพ้ในวันที่ สิบห้า สิงหาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และมีพิธีจัดขึ้นนะครับบนเรือ ยู เอส เอส Missouri ในวันที่ สอง กันยาปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เซ็นสัญญากันกับทางสหรัฐอเมริกาในการสงบศึกนะครับ โดยตอนนั้นสหรัฐอเมริกาก็นำโดยนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ แม่ทัพสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตรในตอนนั้นร่วมเซ็นสัญญาด้วยนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สงคราม การสื่อสารและแสนยานุภาพของอาวุธที่ร้ายแรงมากอย่างส่งผลให้ผู้เสียชีวิตมากกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยหลายเท่า อันนี้ยังไม่รวมไปถึงเหตุการณ์ กวาดล้างชาวยิวนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่าโฮโลคอสต์ที่เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดอย่างมาก แล้วก็รวมไปถึงระเบิดนิวเคลียร์ที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินให้กับประเทศญี่ปุ่นอย่างมากด้วยเช่นกัน รวมไปถึงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยยังทำให้หลายประเทศนะครับได้เรียนรู้แล้วก็จดจำความน่ากลัวของสงครามที่เกิดขึ้น กันทั้งสองครั้งนะครับในรอบไม่ถึง ห้าสิบ ปี การเกิดขึ้นของนวัตกรรมทางสงครามเนี่ยยังได้เปลี่ยน landscape และรวมไปถึง geopolitical หรือภูมิรัฐศาสตร์ของโลก ไปอีกด้วย สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตนะครับได้กลายมาเป็นขั้วสองขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจและทางการทหาร ที่จะส่งผลในยุคต่อไปของเราใน episode ต่อไปด้วยนะครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success.